สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องอยู่เย็นสิพากินพาเลาะมาหาเก็บผักป่าเนาะค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ ว่าสิได้ผักหยังเนี่ย เก็บต่อนะคะ เพราะว่าผักอยู่ป่าดำเนาะค่ะ เพิ่นสิปลอดสารพิษหลาย ส่วนมากสิเป็นฟาร์ม แล้วก็บ่มีสารเคมีเจือปนเนาะค่ะเนาะ นี่หลาย เก็บตอนอ่อนๆ เอาไปผสมกับสลัด เพิ่นเป็นออกเปรี้ยวๆ เป็นผสมสลัด เพิ่นสิเป็นยาระบายเนาะ แค่นั้นเนาะ เก็บผักหนอกเนาะค่ะ ผักหนอกอันนี้ก็กินคล้ายๆ เพิ่นสิรสชาติคือผักแว่นบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ มื้อนั้นกินเบิ่ง หลายค่ะ กินกับหน่อไม้ กินกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะ แกงเปิด ก็สิได้ยุบเอาพุ่นเด้เนี่ย ค่อยเก็บ เพิ่นหลายอยู่เด้อค่ะพุ่นนะ ค่อยๆ เก็บเอาเนาะค่ะเนาะ เอาไปกินสลัดกับส้มตำ อยู่แต่ของปลอดสารพิษเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เก็บเอาพอดีกินเนาะค่ะเนาะ เก็บบรรยากาศสวยๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ อยู่แต่ในเมืองหลายมันก็เมื่อยปอด มาฟอกปอดกันค่ะ มื้อนี้ก็มาหาเก็บผัก ย่างเล่นในป่าไป สนามมันก็งามๆ เนาะค่ะ อากาศบริสุทธิ์ ดูแลสุขภาพด้วยอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้ขอแค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ